ดีค่ะเด็กๆคะวันนี้พบกันวันแรกของสัปดาห์เนาะคือวันจันทร์วันนี้เป็นไงคะลูกอากาศสดใสดีมากเลยนะคะ มีรุ้งกินน้ำด้วยมีผีเสื้อนะสไลด์ของคุณครูสวยงามมากเลยนะคะเอาล่ะเด็กๆได้ทำการบ้านให้คุณครูไหมลูก Google Form นะของสัปดาห์ที่แล้วเมื่อวันศุกร์นะวันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนะคะใครที่ยังไม่ได้ทำนะลูกเนาะไปเปิดทำด้วยนะคะ Google Form เมื่อวันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดนะลูกนะเป็นการอ่านนะกับการเขียน นะคะหาคำที่อ่านผิด นะห้าข้อแล้วก็คำที่เขียนผิดอีกห้าข้อไม่ยากเลยนะคะเป็นการทบทวนนะการอ่านการเขียนนะลูกนะอ่าอย่าลืมเด็กๆไปทำให้คุณครูด้วยนะคะเอาละค่ะในวันนี้นะ วันจันทร์วันแรกของสัปดาห์นะอากาศสดใสมากเลยคุณครูบอกแล้ววันนี้เราจะมาสนุกกันนะลูกนะ นะวันนี้จะมา เรียนอะไรเอ่ย วิชาภาษาไทยอีกแล้ว ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม วันนี้นะคะ เรียนเบาๆแบบสนุกสนานกัน นะวันเริ่มแรกของสัปดาห์นะคะ อ้าวเด็กๆมาดูคุณครูบอกแล้วจะมีเกมให้เด็กๆได้เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะท้องฟ้าแจ่มใสมีรุ้งด้วยนะสดใสสวยงามเรามาซ่อนคำนำทายกันดีกว่า วันนี้เป็นปริศนานะคะซ่อนคำนำทายให้เด็กๆนะลองคิดลองคิดแล้วช่วยกันตอบ นะคะลองคิดแล้วช่วยกันตอบนะลูกเนาะเอาละค่ะมาดูกันเลยดีกว่า อ่ะเด็กๆมาดู นะคำแรกเลย มะอะไรเอ่ยมันขึ้นต้นด้วยคำว่ามะ มะคำที่หนึ่งเป็นผักเอาไปใช้ผัดก็ได้ต้มก็ได้นะคะ เอาไปใช้ผัดก็ได้ต้มก็ได้ มะอะไร มะระเห็นไหมคะ เอาผัดกับไข่ก็ได้นะลูกเนาะเอาไปต้มกับกระดูกหมูก็ได้แต่เด็กๆบางคนบอกไม่ชอบทานเพราะว่ามันทำไมคะลูกมันขมใช่ไหมแต่ถ้ามีวิธีต้มนะวิธีต้มที่ไม่ทำให้มันขมนะก็มีนะคะเอาล่ะดูสิ คำที่สอง มะอะไรเอ่ย ใช้ตำส้มตำแซ่บอีหลี เด็กๆตอบได้แน่ๆเลยคำนี้คือ มะละกอใช่ไหมคะใช้ตำส้มตำแซ่บอีหลี นะคืออร่อยมากนะคะ เห็นไหมลูกมะคำแรกคือมะระ นะมะคำที่สองคือ มะละกออ้าวดูต่อไป คำว่า มะ คำที่สาม เป็นผลไม้ รสชาติดี นะมะคำที่สามเป็นผลไม้รสชาติดีมะอะไรดีเนาะ มะอะไรดีเนาะ มะม่วง นะเป็นรสชาติดีแต่ทำไมคะลูกมีรสเปรี้ยว นะถ้ามันไม่สุกมันเป็นไงเปรี้ยวแน่นอนแต่บางคนก็ชอบเนาะเอาไปทำอะไรลูกจิ้ม นะจิ้มเกลือจิ้มน้ำปลาหวานก็ได้ใช่ไหมคะแต่พอสุกแล้วเป็นไงคะลูกหวานอร่อยมากนะมะคำที่สามคือมะม่วงนะคะ มะม่วงดูสิคำที่สี่ อ่ามะคำที่สี่เป็นดอกไม้บ้าง ดอกสีขาวใช้วันแม่เด็กๆตอบได้ทันทีเลยคือ มะลิถูกต้องค่ะมะลิแน่นอนเนาะเป็นดอกสีขาวใช้กราบในวันแม่ใช่ไหมใช้เอ่อมอบให้กับคุณแม่คือมะลิ นะอ่ะมะหมดไปแล้วทีนี้ดูซิคำว่าอะไร เออ อ้าวแม่บ้าง นะ แม่คำแรก แม่คำที่หนึ่ง ทำอาหารอร่อยล้ำ นะ แม่คำที่หนึ่ง นะทำอาหารอร่อยล้ำเลยคือ แม่ครัว เห็นไหมเด็กๆตอบกันได้บางคนเนาะรู้ทันทีเลยแม่ครัว นะคะดูแม่คำที่สองสิ อ่าแม่คำที่สองนี่ชื่อลำน้ำที่กว้างใหญ่ นะพอบอกชื่อลำน้ำที่กว้างใหญ่เด็กๆตอบได้ทันทีคือ แม่น้ำถูกต้องเลยค่ะคือแม่น้ำนะเป็นลำน้ำที่กว้างใหญ่เห็นไหมคะแม่คำที่หนึ่งทำอาหารอร่อยมากคือแม่ครัว แม่คำที่สองคือแม่น้ำเป็นลำน้ำที่กว้างใหญ่ อ่าไปสองคำแล้วเนาะ ต่อไปดูคำที่สามสิ แม่อะไรเอ่ยแม่คำที่สามขายสินค้าอยู่ทั่วไป อ่า คือ แม่อะไรคะ เด็กๆตอบได้เหมือนกัน แม่ค้าถูกต้องค่ะลูกแม่ค้าทำไมคะขายสินค้าขายอาหารขายเสื้อผ้าเนาะเรียกว่าแม่ค้าใช่ไหมคะต่อไปซุดูแม่ที่สี่ต่อไปดูแม่ที่สี่ แม่อะไรเอ่ย นะแม่คำที่สี่ไซเป็นผู้นำกองทหาร อ่า เป็นไงคะยากไหมลูกไม่ยากเลยตอบได้เลยแม่คำที่สี่เป็นผู้นำกองทหารคือแม่ทัพถูกต้องเลยนะคะเป็น แม่ทัพเนาะเป็นผู้นำกองทหาร นะคะอ้าวเราได้เป็นสองคำแล้วนะ นะคำแรกคือมะ อ่าคำที่สองคือแม่ จำนะเอาไปทายกันนะคะต่อไปดูสิคำต่อไปจะขึ้นต้นด้วยคำว่าอะไรเอ่ย อ่าขึ้นต้นด้วยคำว่ากระบ้างลูก กระ นะกระคำที่หนึ่ง ทำมาจากเยื่อไม้ อ่าทำมาจากเยื่อไม้เด็กๆต้องใช้นะใช้ประกอบการเรียนเป็นอุปกรณ์เลยทุกคนต้องมีไว้จดบันทึกคืออะไรลูก กระดาษค่ะกระดาษถูกต้องเนาะเราต้องนำมาใช้ในการเรียนใช่ไหมทำมาจากเยื่อไม้เรียกว่ากระดาษดูซิกะคำที่สอง อืมกระคำที่สองใช้ส่องหน้ายามแต่งตัว อ่าเห็นไหมคะเราจะได้ดูว่าเราเป็นไงสวยไหม หล่อหรือยังนะไปโรงเรียนนี่อาบน้ำแต่งตัวและเรียบร้อยหรือยังนะคะต้องส่องอะไรคะลูก กระจก แน่นอนกระจกเห็นไหมคะ อ่าต่อไปค่ะ อ้าวคำที่สาม กระ กระคำที่สามเป็นเครื่องจักสานใช้ในครัว อ่าเด็กๆนึกออกทันทีเลยเป็นเครื่องจักสานใช้ในครัวเอาไว้ใส่ของนะเอาไว้ใส่ของ คือกระจาดถูกต้องค่ะนะเอาไว้ใช้ในครัวใส่ทำไมใส่พริกใส่หอมใส่กระเทียมใช่ไหมคะ กระจาดเนาะเป็นเครื่องจักสานนะคะแต่เดี๋ยวนี้เป็นไงลูกเครื่องจักสานแพงเนาะเขาก็ใช้อะไรคะลูกพลาสติกเนาะใช้พลาสติกถ้าเป็นเครื่องจักสานนี่นะราคาค่อนข้างแพงเนาะก็เลยอ่านมาใช้พลาสติกนะราคามันค่อนข้างเป็นไงถูกหน่อยนึงนะกระ คำที่สามเป็นเครื่องจักสานใช้ในครัวคือกระจาดต่อไปคำที่สี่ คำที่สี่กระอะไรเอ่ยใช้คั่วใช้ผัดหรือทอดคู่กับตะหลิว กระ ทะ กระทะเนาะเอาไว้ทำไมคะลูกใช้ผัดใช้ทอดนะใช้คั่วนะเวลาใช้ก็ต้องคู่กับอะไรตะหลิวใช่ไหมคะคือกระทะอ้าว เป็นไงคะ กระ กะไปแล้วเนาะเออกระจาดกระทะ อะไรคะกระจกกระดาษ นะ มะมะระมะละกอมะม่วงมะลิอ่าทีนี้ดูต่อ อ้าวขึ้นต้นด้วยคำว่าดอกบ้าง อ้าวดอกอะไรเอ่ยดอกคำที่หนึ่ง อ่าเป็นพืชมีสีสัน ดอกคำที่หนึ่ง เป็นพืชมีสีสันสีแดงสีเหลือง อ่าสีขาวสีส้ม ดอกอะไรคะ ดอกไม้ นะเป็นพืชมีสีสัน อ้าวดูสิดอกคำที่สอง อ่าดอกคำที่สองได้พลันเมื่อเงินฝากมีเด็กๆมีเงินเห็นไหมให้เก็บออมไว้เอาไปฝากธนาคารเมื่อฝากธนาคารแล้วเด็กๆจะได้อะไรคะ ดอกเบี้ยใช่ไหม ดอกคำที่สอง นะได้พลันเมื่อเงินฝากมีในธนาคารเนาะถ้าใครไม่เอาเงินไปฝากจะได้ไหมลูกดอกเบี้ยไม่ได้นะคะ คำว่าดอกเบี้ยก็คือได้เป็นไงคะเงินตอบแทนเมื่อเรามีเงินไปฝากธนาคารเนาะเขาก็จะให้ดอกเบี้ยเรานะคะเรียกว่าดอกเบี้ยนะ นะได้พลันเมื่อนำเงินไปฝากธนาคารนะคะ อ่าเป็นไงลูก ดอกไม้เป็นพืชมีสีสันดอกเบี้ยนะนำเงินไปฝากแล้วก็ได้เงินทำไมคะตอบแทนกลับมาเป็นดอกเบี้ยต่อไปดูสิ อ้าวดอกคำที่สาม ชื่อขนมทอดกรอบ อ่าชื่อขนมทอดกรอบ อ่าเป็นอะไรเอ่ยเป็นดอกอะไร นะคะ เออเด็กๆบางคนนะเคยทานนะลูกเนาะมันเป็นแป้งใช่ไหมก็ทำแล้วเขาก็เอาลงไปใส่ในพิมพ์นะใส่พิมพ์เสร็จก็เอาลงไปทอดให้มันเป็นไงคะกรอบมันก็จะร่อนออกมาเนาะร่อนออกมาเป็นรูปร่างตามพิมพ์นั้นนะคะเขาบอกดอกนะคำที่สามเนี่ยเป็นชื่อขนมทอดกรอบดีอันนี้เด็กๆบางคนเนาะอาจจะยังไม่ไม่เคยเห็นนะคะลูก นะคือคำว่า ดอกจอกบางคนบอกผมเคยทานแล้วนะแม่ซื้อให้ นะแม่ซื้อเอามาให้ทานมันกรอบอร่อยดีเนาะเป็นแป้งออกรสหวานๆใช่ไหมคะเขาเรียกว่าขนมดอกจอกนะมันมีพิมพ์นะเอาละค่ะดูซิดอกคำที่สี่คืออะไรเอ่ย อ้าวดอกคำที่สี่เป็นชื่อคำกลอนคล้ายสักวาเห็นไหมคะเป็นชื่อคำกลอนคล้ายสักวาคุณครูสอนไปแล้วบทอาขยานเป็นไงคะลูกบทอาขยานกลอนอะไร กลอนดอกสร้อย ใช่ไหมคะกลอนดอกสร้อยขึ้นต้นด้วยว่าอะไรคะลูกขึ้นต้นด้วยคำว่าเอ๋ยถูกไหมอ่า เป็นไงคะ เด็กเอ๋ยเด็กน้อยใช่ไหมคะแล้วลงท้ายด้วยคำว่าอะไรลูกเอ๋ยนะกลอนดอกสร้อยจะขึ้นต้นด้วยคำว่าเอ๋ยนะแล้วลงท้ายด้วยคำว่าเอ๋ยนะดอกคำที่สี่ชื่อคำกลอนคล้ายสักวาคือดอกสร้อย อ่าเป็นไงคะวันนี้เนาะเด็กๆนะได้รับความรู้นะในเรื่องซ่อนคำนะซ่อนคำได้เยอะเลยเนาะ อ่านะคะดูต่อไปลูก อ้าวเป็นคำขึ้นต้นด้วยคำว่าต้นบ้างอ่าขึ้นต้นด้วยคำว่าต้นบ้าง นะต้นแรก ต้นคำแรก อ่าเขาบอกต้นคำที่หนึ่ง ชื่อพืชมีดอกผล อ่า ต้นคำที่หนึ่ง เป็นชื่อพืชมีดอกผล ต้นอะไรแน่นอนต้นไม้ ถูกต้องต้นไม้ นะคะมีทั้งพืชดอกนะแล้วก็มีต้นไม้ที่ออกผลด้วยใช่ไหมคะเออคือต้นไม้ดูสิต้นคำที่สอง อ้าวเขาบอกต้นคำที่สองคนประดิษฐ์ นะคนประดิษฐ์แบบขึ้นใหม่ คือต้นอะไรคะ อืมเป็นคนคิดประดิษฐ์ อ่าเป็นคนคิดประดิษฐ์ นะ เป็นคนที่ทำไมชอบนะประดิษฐ์ไอ้นู่นประดิษฐ์ไอ้นี่ขึ้นมาใหม่ นะต้นคำนี้นะคือคำว่า ต้นคิด ต้นคิดคือคนที่ทำไมคะ ประดิษฐ์ของขึ้นมานะเรียกว่าต้นคิด อ่าที่เราชอบบอกเธอนี่เป็นคนต้นคิดแบบดีนะนั่นแหละค่ะลูกนะ ต้นคำที่สองคือคนที่ชอบคิดประดิษฐ์อะไรขึ้นมาใหม่ๆนะเรียกว่าต้นคิด เนาะ อ่ะต่อไปดู ต้นคำที่สาม อืม น่ากลัวนะอันนี้ต้นคำที่สามเนี่ยเป็นเหตุให้เกิดไฟไหม้ อืมต้นคำที่สาม เป็นเหตุให้เกิดไฟไหม้ น่ากลัวนะลูกคิดออกไหม ต้นอะไร เป็นเหตุให้เกิดไฟไหม้ ต้นเพลิง นะต้นเพลิงเวลาที่เกิดไฟไหม้ที่ไหนเนี่ยนะคะเขาจะต้องไปทำไมลูกไปสำรวจไปตรวจไปหาต้นเพลิงที่ทำให้เกิดไฟไหม้นะคะที่เรามักได้ยินบ่อยๆไฟไหม้ นะเกิดจากต้นเพลิงคือ อะไรคะไฟลัดวงจรใช่ไหมต้นเพลิงนะฮะหรืออาจจะจุดเทียนไหว้พระนะคะแล้วลืมดับเทียนเนาะเกิดไฟไหม้ นะต้นเพลิง นะคะก็คือสาเหตุที่ ทำให้เกิดไฟไหม้เขาเรียกว่าต้นเพลิง ดูต่อนะคะ ต้นคำที่สี่ ใช้เรียกคนร้องนำอ่าเห็นไหมคะ แต่ต้องมีคนนะนำในการร้องนะเช่นร้องเพลงชาติต้องมีคนนำเสียงนะนำร้องนะนำขึ้นก่อนเรียกว่า ต้นเสียงค่ะถูกต้องเลยลูกต้นเสียงนะเป็นคนที่ทำไมคะร้องนำเรียกว่าต้นเสียง อ่าดูต่อไป อ้าวต่อไปคำว่าประบ้าง นะประบ้าง ประคำแรกเลย ช่องทางเข้าสู่บ้าน อ่าเป็นช่องทางที่เข้าสู่บ้านหรือเข้าสู่โรงเรียน นะ คืออะไรคะลูก คือ ประตูถูกต้องนะบ้านก็ต้องมีอะไรลูกประตู โรงเรียนก็ต้องมีอะไรคะมีประตูเนาะเราถึงจะเข้าไปได้นะต้องมีที่เปิดที่ปิดเรียกว่าประตูนะคือช่องทางเข้าสู่บ้านหรือเข้าสู่โรงเรียนนะเรียกว่าประตูประคำที่สองคืออะไรนะดูสิ ประคำที่สองมันเกี่ยวข้องกับการเลี้ยง นะการเลี้ยงจับสัตว์น้ำ เห็นไหมคะประคำที่สองเป็นการเลี้ยงจับสัตว์น้ำ ประอะไรลูก ที่ทำอาชีพนี้คือ ประมงนะคะมีอาชีพที่ทำไมลูกจับสัตว์น้ำเรียกว่าประมง นะ คำแรกประตูคำที่สองประมง อ้าวดูต่อไปอีกสิ อ้าวประคำที่สาม เรียกหัวหน้าหรือผู้นำ นะเรียกว่าหัวหน้าหรือผู้นำ อ่าผู้นำของประเทศ นะเรียกว่าอะไรคะลูก ประมุขค่ะประมุขเนาะประมุขคือใช้เรียก ผู้ที่ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าหรือผู้นำคือประมุข อ้าวดูสิคำที่สี่คำสุดท้าย อ่าคำที่สี่คำสุดท้ายเป็นคำเรียกพลเมือง นะเป็นคำเรียกพลเมืองพวกเราเนี่ยนะเรียกพวกเราเนี่ยแหละเรียกว่าประอะไรเอ่ย ประชาชนนะคะประชาชนนะใช้เรียกพลเมือง นะส่วนประที่ใช้เรียกหัวหน้าหรือผู้นำเรียกว่าประมุขเป็นไงคะวันนี้เด็กๆซ่อนคำนำทายของเรานะลูกเนาะเออเด็กๆได้ทายปัญหาได้ทายปริศนาได้ทายคำเยอะแยะเลยพอจะจำได้บ้างไหมคะลูกนะพอจะจำได้เนาะ เอาละค่ะเด็กๆวันนี้นะคะเป็นการเรียนแบบสนุกสนานพอสมควรนะลูกเนาะ ซ่อนคำนำทายคุณครูก็จะพยายามหาเกมเนาะหากิจกรรมอะไรที่ให้เด็กๆได้เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะคะวันนี้ซ่อนคำนำทายเด็กๆคงสนุกสนานพอสมควรนะลูกเนาะอ่าเดี๋ยวเราค่อยมาพบกันใหม่นะคะลูกนะมาพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าเนาะวันนี้คุณครูหวังว่าเด็กๆคงสนุกสนานกันพอสมควรนะคะเอาละค่ะเด็กๆเอาไว้ก่อนแค่นี้นะคะลูกสวัสดีค่ะ